สวัสดีจ้าเช้าวันใหม่แล้ว GO Day Off กลับมาแล้วนะ เมื่อคืนเราก็พักที่นี่เลยอืม Red Arrowhead โรงแรมเขาดีอยู่นะ มีกาแฟ แล้วก็มีอาหารเช้าให้เราก่อนก่อนเราจะออกเดินทางด้วยอ่ะ เออก็เก็บของเรียบร้อยเตรียมเดินทางเดี๋ยววันนี้จะไปเดินป่ากัน เนี่ยคืนหนึ่งร้อยหกสิบ รวมราคาน้องหมาด้วย ยี่สิบ เหรียญต่อตัวต่อคืน เออ พาเดินเล่นตอนเช้า ออกเดินทางกัน เดี๋ยวจะไปเดินป่าชื่อ Black Canyon ไม่รู้จะได้เดินหรือเปล่านะ เพราะว่า เมื่อคืนฝนตกหนัก แล้วก็อาจจะแฉะ เราไปดูกัน ได้ไปก็ไปเนาะ เออ มาถึงที่ Trailhead แล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปที่campground ตรงนั้นนะนะ เออ ทางไม่รู้ว่ามันจะแบบขรุขระหรือยังไง เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ทางลงเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ไมล์ ไป แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ไมล์กลับ เออ เดี๋ยวจะพาน้องหมาไปเดิน นี่แหละบรรยากาศดีๆ วันนี้เหมือนจะเปียก แล้วก็ ลองดู เออ มาแล้วเนาะ สู้ๆ ฝนเริ่มมา แล้วก็เลยไม่ได้เดินนะ เลยจะขับไปที่ จุดชมวิวแทนดูซิว่ามันจะโอเคเปล่า สามสิบ เหรียญนะค่าเข้า ต่อรถหนึ่งคัน ไปดูกันว่าเราจะได้เห็น จุดชมวิวสวยๆหรือเปล่า Stella, are you on a mission? Okay, lead the way, little baby girl. ฝนตก <sighs> ถึงอากาศจะไม่เป็นใจ แต่ว่าเราก็เดินมาได้นะเนี่ย ตรงเนี้ยเขาบอกว่าจุดตรงนี้คือ เรียกว่า solar shaping เออ ทางก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางข้างหน้า ทางนี้ง่ายหน่อย <laughs> เรียบ แต่ฝนตก ดีนะเอาเสื้อกันฝนมา เออเขาบอกว่า สามร้อยห้าสิบเจ็ด ยาร์ด ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ เราก็เกือบถึงแล้ว อุ้ย เดี๋ยวจะไปถึงอีกจุด Lookout Spot เออ ดูทางตอนนี้หมอกลงจัดมาก ไม่น่าจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ มองไม่เห็นอะไรเลย Ready to keep going, Stella? P D? Are we ready? Huh? Yes, we ready, huh? ไปกันต่อเลย ฝนตกหนักถล่มทลายมาก มองไม่เห็นทางเลย แต่ว่าไกลๆนู่น เหมือนจะมีแสงแดด แสดงว่ามันจะต้องหยุดในเร็วๆนี้ คาดหวัง เมืองอูเล น่ารัก นี่คือเมืองท่องเที่ยวนะ คนเขาก็จะมาแช่น้ำร้อนกัน เราจะพักที่นี่คืนนี้แหละ ตอนนี้เดินมาดูข้างล่าง ดูต้นไม้เริ่มเปลี่ย สีแล้วมีสัตว์มากมาย แล้วก็มีน้ำตกด้วย เห็นเปล่าน้ำตกข้างหลัง โอ้ยสดชื่น น้ำตก โอ้โหยสุดยอด หมอกก็มา ว้าวโอ้ยต้นแอสเพนเปลี่ยนสี โอ้ย สวย สวยสวยสวย มาถึงทะเลสาบแล้วดูสิ ต้นแอสเพนเปลี่ยนสีแบบเขาเขาบอกว่าช่วงนี้คือพีคมาก แล้วทะเลสาบวิวดีมาก เฮ้ย สวยงามปลื้ม นี่คือทางที่เราเดิน นี่ผู้นำ เดินไม่ไกลเราก็ได้เห็นวิวสวยๆ ดีๆ แบบนี้ ต้นไม้เปลี่ยนสี เนี่ยที่จุดประชาสัมพันธ์เขาบอกว่าเรามาจังหวะดีมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีแบบสุดๆ ดูดิ สวยงามอะตอนนี้กำลังเดินกลับมองไปทางไหนมันก็เหลืองไปหมดเลยอะสีสวยมาก เออ เนี่ยปลื้มเลย <laughs> ชอบ มีทะเลสาบด้วย เรากำลังจะถึงทะเลสาบแล้วเนี่ย เห็นไหม ทะเลสาบเล็กๆ แดดออกดีๆ เดินง่ายๆ สบายๆเลย อืม สวย จริงๆจะมาตามล่าหา Ghost Town แต่ว่ามาหยุดอยู่จุดนี้ โอ้ย สวย มองไปทางไหนก็เหลืองไปหมด รอบล้อมไปด้วยต้น Aspen Tree นี่ สรุปเราก็จะหยุดพักกินแซนด์วิชตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะทำกัน เพราะว่าวิวมันดีมาก เนี่ย แล้วก็ไม่มีคนเลย กำลังทำแซนด์วิชนะ เห็นเปล่า <laughs> แฮมแซนด์วิช หลังรถกระบะ เออ เดี๋ยวจะกิน <laughs> บรรยากาศดี ไม่ต้องไปซื้อเขา เพราะเรามีอุปกรณ์มา เนี่ย อุปกรณ์ cooler อันนั้นใส่มาทุกอย่าง แฮมชีสของกินมีทุกอย่าง เมืองซิลเวอร์ตัน โคโลราโด เมืองเล็กๆ เป็นเมืองคนทำเหมืองอยู่ในภูเขา แทบไม่มีอะไรเลยเนาะ ตอนนี้บ่ายสองเองนะ ดูบรรยากาศสิ มืดมากอะ่ะ เพราะว่าฝนตกหนักไง เออฝนผสมกับหิมะ เออ เขาเกิดอยากจะตกกันลงมาแบบนี้เลย อืม ตอนนี้ข้างนอก ฝนตกผสมกับหิมะหนักมาก มองไม่เห็นอะไรเลย เนี่ย มีฟ้าแลบด้วย อืม ดูมองไม่เห็นอะไรเลย แต่เหมือนว่าฝนมันจะซาลงมานิดนึง เราต้องไปรอด เราต้องไปได้ อืม นะ เอาใจช่วย เราด้วยนะทุกคน ฝนซาลงมาหน่อยแล้ว แต่ทางก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิม แต่เรารอดมาได้นะ ไอ้ตรงที่ติดหุบเขานู่นน่ะ เออ ลงมาเป็นเหวเลยโอ้ย มี นี่ น้ำตกด้วย ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่นานมากเลยอะโอ้ย แต่เชื่อมั่นฝีมือของคนขับ คนขับสุดยอด คุณสามีเก่งที่สุดในโลก เจอแล้วที่พักของเรา เข้ามาในห้องพักแล้ว <laughs> จริงๆเขาจัดสวยแหละ แต่เจ้าสองหมานี่ทำเตียงเละ อ่า เฮียดูดีอยู่นะ ดูห้องน้ำใช้ได้เลย เออ สเตลล่าเขาเข้าไปสำรวจแล้วอ่ะ นี่ วิวหน้าห้องพัก แดดออกนิดหน่อยแล้ว แต่ว่าฝนยังตกอยู่ ก็ยังไปไหนไม่ได้ เราก็พักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าฝนจะหยุดไหมเนาะ เออ ห้องดูดีเลยนะ เนี่ย เนี่ยเราก็ขึ้นมาจากบันไดทางนี้เนาะ แล้วก็เนี่ย ขึ้นมา แล้วก็นี่ ห้องหนึ่งศูนย์เจ็ด ห้องพักของเรา เออ วิวดีเลยอะฝนหยุดแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใส เดี๋ยวเราจะออกไปเดินป่าดูน้ำตกกัน เรามาจอดตรงจุดที่เขาเรียกว่า Switzerland of America เป็นจุดชมวิวนะ เห็นไหม ป้าย เนี่ย ป้าย Switzerland of America ดูดิ ดูทางอะ ทางคดเคี้ยวมากเลย เมืองที่เราอยู่ข้างล่างมาเนี่ย ชื่ออูเลนะ เออ อูเลโคโลราโด สวยอะ ดูดิ ดูวิว วิวงามๆ นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดประวัติศาสตร์นะ เมืองนี้เป็นเมืองเก่าทำเหมือง นี่นักมอเตอร์ไซค์เขาก็มีนะ เห็นไหม มาอีกจุดชมวิวหนึ่ง เห็นหรือเปล่า มีน้ำตกด้วย ยอดเขา แต่ว่าแสงแดดมันจะส่องนิดนึงนะ แต่ดูดิ เฮ้ย อย่างดีอ่ะ อืม จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวแบบประมาณ สามร้อยหกสิบ องศานะ ดูดิ เนี่ย ฟ้าเขาเปิดเป็นใจให้เราจริงๆ ได้มาดูอีกรอบนึง ตอนนี้กำลังจะเดินป่า ขึ้นไป ดูน้ำตก เขาบอกว่าแค่ห้านาทีเองอ่ะเฮ้ย ชอบมากเลยที่แบบว่าห้านาทีเนี่ย เพราะว่าเราสามารถทำได้ไง ถ้าห้านาทีอ่ะ ถ้าเกิดว่ายาวกว่านี้ <laughs> เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่า อืม เพราะว่าวันนี้เราก็ไปเดินมาหลายที่แล้วเนาะ เออ เนี่ย เนี่ย เสียงน้ำตกมาดังเลย อืม ดูทาง เขาบอกว่าระวังหัวนะ ดีนะเขาทาสีเหลืองไว้เนี่ย เฮ้ย เจ๋งอ่ะ ดูดิ แม่น้ำข้างล่าง ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะ สุดยอดเลย ทำดีมากอ่ะ ทางเดินง่าย สุดๆ ทางเดินง่ายมากๆอ่ะ นี่เริ่มเห็นแล้ว น้ำตก เข้าไปในอุโมงค์นี้กัน โห คือมันมองไม่เห็นนะ แต่ว่ามันก็เจ๋งดีอ่ะ เออ เดินกลับแล้ว <laughs> เราเพิ่งลงมาจากบันไดนะ เดินเล่นในเมือง บรรยากาศดีอยู่นะ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวฝนจะตกอีกรอบแล้ว อืม ตอนนี้ก็ เดินหา ดูว่าจะมีอะไร น่ากินบ้างสำหรับเย็นนี้ ไม่มีแผนการใดๆทั้งสิ้น อินเทอร์เน็ตเราก็ไม่มี เราก็ใช้วิธี นี่แหละ เดินเท้า หาของไป อะไรน่ากินเดี๋ยวเราก็จะจอดเลย หมายถึงว่าเราก็จะแวะเลย <laughs> เนี่ย เมืองเขาก็ใหญ่อยู่นะ เออ เดินง่ายๆ สบายๆ เออ เรากำลังจะมาแช่บ่อ hot spring เออบ่อน้ำพุร้อนเนี่ย เดี๋ยวหาที่ก่อนว่า เราจะนั่งจ่อมตรงไหนนะ เออ แต่ละบ่อเขาก็จะมีอุณหภูมิบอกเรานะ ตอนที่เข้ามาเขาบอกว่าบ่อเล็กเนี่ย แปดสิบ ดีกรี แล้วก็ hot tub เก้าสิบ เดี๋ยวเราเลือกบ่อนี้นะ มันใกล้สุด เออ ไป ลงกันไปเลย โอ้ยน้ำอุ่นมาก โอ้ย สบาย บ่อนี้เขาบอกว่าประมาณ แปดสิบ องศานะ แค่เนี้ย วิวดีๆ สบายเลย เอ้ย วันหนาวๆแบบนี้มันเหมาะมาก เราก็เลือกมุมโปรดของเราได้ เราอยากจะนั่งมุมไหน อันนี้นั่งมุมนี้มันไม่ร้อนเกิน คือจริงๆอะไม่ชอบร้อนเกิน เออ แต่วิวภูเขาสิ เอ๊ะ เห็นเปล่า เห็นวิวภูเขาเปล่า เลิศอะ <laughs> อากาศข้างนอกมันหนาวมาก แต่ว่าเราแช่อย่างนี้แล้ว มันสบายมากเลย ปลื้ม เอ้ย สบาย นี่เปลี่ยนจุดแล้ว วันนี้ไปสนุกไปตื่นเต้นเหนื่อยมาทั้งวันละ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพักละเตรียมนอนได้ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะ วันนี้ไปก่อน Good night bye bye ฝันดีฝันดี